สวัสดีครับ เราก็มาแกะ ต้นไม้กันนะครับ ต้นอะไร กล่องอะไร ขอบคุณพี่ที่ส่งมาให้นะครับ นี่ครับ งามครับเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับ ส่งมาให้ เหมือนต้นทับทิมครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวแกะ สวัสดีพี่ทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ต้นอะไรเอ่ย สี่กล่องครับสี่อย่าง ที่เขาส่งมาให้ นี่ มะนาวหรือมะกรูดครับตัวนี้ มะนาวหรือมะกรูดนี่แหละ สองต้นแล้วครับเนี่ย อีกต้นหนึ่งต้นยัง นี่ โอ้มีกระถางนะครับ ลองมานั่งก่อน กรรไกรไว้ใส่น้อง เดี๋ยวเอากรรไกร ตัดดีกว่า นี่ต้นมะลิครับขอบคุณพี่สาว นะครับ ที่ส่งมาให้ปลูกเดี๋ยวค่อยปลูกครับเดี๋ยววันนี้ก็ไปทำไปทำแค่ไม้ให้แม่ครับวันนี้ ในต้นไอ้หยัง มีอยู่สี่อย่างครับ โอ้โห ติดกล่องอย่างดีเลยครับ ไม่ให้ขยับเยื่อนเลย เพราะว่าเดี๋ยวมันจะช้ำต้นไม้ นี่น่าจะเป็น เหมือนต้นพริกนะครับ เหมือนต้นพริก พี่ก็ส่งมาให้ ปลูกนะครับ เดี๋ยวแกะไว้ก่อนเดี๋ยวมัน เหนียว เราเขาใส่อย่างดีเลยครับห่ออย่างดี ต้นพริกครับต้นนี้ ใบใหญ่ๆนั่นนี่แบบนี้น่าจะเป็น พริก หยวกพริกนั่นครับพริกต้นเมล็ดอ่า ลูกใหญ่ เก็บถุงออกก่อนนะครับ มีอยู่สี่ต้นสี่อย่างครับที่จะปลูกลงดิน ขอบคุณขอบคุณพี่สาวนะครับ ที่ สั่งต้นไม้มาให้ปลูกนะครับนี่มีดอกไม้ด้วยนะครับดอกกุหลาบอยู่ข้างบนครับบานนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในกล่องนานก็เลยเหี่ยวนิดนึง แล้วก็บานนะครับ เดี๋ยวตั้งตั้งไว้ร่มในร่มนี้ก่อน นะครับ เดี๋ยวให้มันฟื้นตัวก่อนค่อยไปปลูกนะครับ ไว้ในร่มนี้ก่อน ตั้งในร่มก่อนมีหนามนะครับนี่ ตัดน้ำเหลมๆออกก่อน เดี๋ยวรดน้ำไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่ทุกท่านนะครับ มาลดข้างบนก่อน นี่ เหี่ยวสักหน่อยเพราะว่าห่อมานาน ออกดอกแล้วครับ ออกดอกแล้ว ข้างนอก ออกดอก ดอกกุหลาบนี่ปลูกยากยากอ่าพี่เขาว่านะครับ ผมไม่รู้ว่าจะปลูก นั่นนะ นี่ครับออกดอกแล้วครับ สองดอก ขอบคุณพี่สาวใจดีนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปตัดไม้ไผ่ก่อนนะครับ ตัดไม้ไผ่ ทำ แค่ไม้ให้แม่ก่อน ขอบคุณพี่ทุกท่านครับ ว่าจะเอาไม้ที่ไป ทำเป็น ยิ้วแค่ไม้ครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไม่ได้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่ครับ บ๊ายบายครับ ฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะครับ เป็นพระคุณอย่างสูงไปแล้ว คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณพี่สาว ใจดีที่ส่งต้นไม้ส่งอะไรมาเยอะๆแยะๆนะครับ เยอะแยะ ขอบคุณนะครับ ไปครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ